สวัสดีครับทุกคนมาที่เราจะมาสอนโหลด Minecraft กันนะครับผมขั้นแรกกดดาวน์โหลด TLauncher ตรงนี้นะครับผมลืมไปเลย ให้กรอก tlauncher.org.en ด้วยนะครับ เพื่อจะเข้าสู่หน้าเว็บโหลดนะครับผม กดดาวน์โหลด TLauncher ตรงนี้นะครับผม จากนั้น TLauncher ก็จะเด้งขึ้นมา จากนั้นคุณก็แค่ทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อย คุณก็จะได้เว็บเพจเป็นตัวก่อนเข้านะครับผม ก็มีอุปกรณ์ให้เลือกสรรใช้มากมายครับผม จากนั้นกด Enter the game กันเลย มันต้องรอนิดนึงนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นข้อพิสูจน์แล้วนะครับว่าเราสามารถดาวน์โหลด Minecraft ได้นะครับผม จะเป็น Java Edition นะครับผม นี่สามารถดาวน์โหลดโลกใหม่มาเล่นกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็คงจะลาก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอเล่นกันสนุกนะครับ